สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพงษ์ โถชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อนิวครับ
มิวสิก ก๊อปปี้
อายุ 15 ปี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เดินลงมาข้างล่าง
จบการศึกษา
นะครับ
ม.3 มาจากโรงเรียนศรีเทศบาลอำเภอจังหวัดชัยภูมิ
Photo
นะครับ
Photo Booth ผมไม่มีอ่ะ
มาศึกษาต่อที่ชั้นมัธยมปีที่ 4 เรียนเฉลิมพระชุมพลครับ
มันก็เลื่อนลงมา
อยู่ชั้นม 4/5
ไม่ใช่เหรอ เออ
แล้วคงเป็นเด็กใหม่เนาะครับ
ภาพมันมั่วภาพมัน photo
เป็นเด็กใหม่ อันนี้เบอร์ผมนะครับ 09816129 นะครับ
อ่ะเครื่องไหนเข้าเน็ตไม่ได้อีกครับยกมือหน่อยครับ
อยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 3อำเภอจังหวัดชัยภูมิ บ้านหนองประลอง อำเภอจังหวัดชัยภูมินะฮะ มีอะไรก็ไปหาได้นะฮะ รหัสไปรษณีย์นะครับ 36130
อาจารย์ครับ มีคนอัพชีตไม่ได้
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้ว
นี่เขาอัพชีตไม่ได้ครับ
เจอผมก็ทักได้นะครับชื่อนิวครับ
ปาดาว ปาดาว อัพชีตไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อยู่ชั้น 4/5 บอกไปแล้วเนาะ
อ้าวครับ
อันนี้ตั้งชื่อใช่ไหมบิ๊กใช่ไหม อันนี้ชื่อใช่ไหม
อะไรต่อ ไม่รู้ละ ก็ ท้ายนี้ก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย